EP4 การบริหารทรัพยากรบุคคลยุคใหม่ รับมือกับการลาออกของพนักงานแบบมืออาชีพ ในยุคที่การเปลี่ยนแปลงของตลาดแรงงานเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว การบริหารทรัพยากรบุคคลต้องมีความยืดหยุ่น และทันสมัยมากขึ้น การลาออกของพนักงานอาจเป็นส่วนหนึ่งของการทำงาน แต่การจัดการกับการลาออกอย่างมืออาชีพสามารถช่วยลดผลกระทบ และเปลี่ยนสถานการณ์ให้กลายเป็นโอกาสพัฒนาองค์กรได้ นี่คือแนวทางในการบริหารทรัพยากรบุคคลยุคใหม่ ที่สามารถนำไปใช้เพื่อรับมือกับการลาออกอย่างมีประสิทธิภาพ 1. การวางแผนการสืบทอดตำแหน่ง Succession Planning การเตรียมพนักงานคนอื่นให้พร้อมรับหน้าที่ในกรณีที่เกิดการลาออกเป็นวิธีที่ช่วยลดการสะดุดของกระบวนการทำงาน ควรมีการวางแผนล่วงหน้า และฝึกอบรมพนักงานให้มีทักษะที่เหมาะสมสำหรับตำแหน่งที่อาจว่างลง นอกจากจะช่วยลดผลกระทบจากการลาออกแล้ว ยังส่งเสริมความก้าวหน้าในอาชีพของพนักงานในองค์กร 2. ปรับปรุงการสื่อสารภายในองค์กร การสร้างสภาพแวดล้อมที่พนักงานรู้สึกถึงการสนับสนุน และความเปิดเผยในการสื่อสาร ช่วยให้พนักงานมีความพึงพอใจมากขึ้น องค์กรควรส่งเสริมการสื่อสารที่ชัดเจน และเปิดกว้างให้พนักงานสามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างอิสระ การสื่อสารที่ดีจะช่วยลดความไม่พอใจ และลดโอกาสในการลาออก 3. สร้างวัฒนธรรมการทำงานที่ส่งเสริมความผูกพัน การสร้างวัฒนธรรมที่เน้นการมีส่วนร่วมของพนักงาน ทำให้พนักงานรู้สึกถึงความหมายในงานของตนเอง และสร้างความผูกพันกับองค์กร อาจเป็นการจัดกิจกรรมสันทนาการ การสร้างทีมเวิร์ก หรือให้พนักงานได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจในเรื่องที่เกี่ยวกับการทำงานของพวกเขาเอง 4. ให้การยอมรับและความสำคัญกับพนักงาน การให้คำชมเชยและยอมรับผลงานของพนักงาน เป็นวิธีที่ช่วยให้พนักงานรู้สึกถึงคุณค่าและความสำคัญ การที่พนักงานรู้สึกว่าได้รับการชื่นชม จากผลงานที่ทำจะช่วยเพิ่มความพึงพอใจ และลดความต้องการในการหางานใหม่ 5. วิเคราะห์และติดตามข้อมูลการลาออก การเก็บรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับสาเหตุการลาออกของพนักงาน จะช่วยให้องค์กรสามารถมองเห็นแนวโน้มที่ชัดเจน และระบุปัจจัยเสี่ยงต่างๆ อาจเป็นปัจจัยด้านค่าตอบแทน ความก้าวหน้าในอาชีพ หรือบรรยากาศในการทำงาน การใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการปรับปรุงจะช่วยลดอัตราการลาออกได้ในอนาคต 6. จัดทำโปรแกรมพัฒนาทักษะและความก้าวหน้าในสายอาชีพ พนักงานยุคใหม่มักมองหาการพัฒนาทักษะและโอกาสก้าวหน้าในสายอาชีพ การที่องค์กรให้การสนับสนุนการฝึกอบรมหรือโปรแกรมพัฒนาทักษะเฉพาะด้าน จะช่วยให้พนักงานรู้สึกว่ามีอนาคตที่มั่นคงในองค์กร และมีแนวโน้มที่จะอยู่กับองค์กรในระยะยาว 7. การประเมินและปรับปรุงอย่างสม่ำเสมอ การบริหารทรัพยากรบุคคลที่ดีไม่ใช่เรื่องที่ทำครั้งเดียวแล้วจบ แต่ควรมีการประเมินและปรับปรุงอย่างสม่ำเสมอ อาจใช้การสำรวจความคิดเห็น การสัมภาษณ์ หรือการประเมินผลลัพธ์จากการลดอัตราการลาออก เพื่อหาแนวทางปรับปรุงที่เหมาะสม การบริหารทรัพยากรบุคคลยุคใหม่ ที่ใส่ใจการจัดการการลาออกของพนักงานอย่างมีระบบ และมีความคิดสร้างสรรค์ จะช่วยสร้างความเข้มแข็งและยืดหยุ่นให้กับองค์กร รวมทั้งสร้างสภาพแวดล้อมที่พนักงานอยากอยู่ต่อ และเติบโตไปพร้อมกับองค์กร ใน EP หน้าเตรียมพบกับ เตรียมตัวอย่างไร เมื่อพนักงานลาออกกระทันหัน คำแนะนำที่นายจ้างต้องรู้ เราจะมาแนะนำวิธีการรับมืออย่างมืออาชีพ ตั้งแต่การจัดการงานที่ยังค้างอยู่ การวางแผนหาคนแทนไปจนถึงการปรับตัว เพื่อให้ทีมงานยังคงดำเนินงานต่อไปได้อย่างราบรื่น สามารถติดตามรับชมได้ตามวันและเวลาที่กำหนด แล้วพบกันครับ